ไปดูที่เชียงรายนะครับหลังจากน้ำลดแล้วนะครับในพื้นที่ของตลาดสายลมจอย เป็นแหล่งจับจ่ายของชายแดนแม่สายนะครับจังหวัดเชียงราย หลังจากที่น้ำลดก็เต็มไปด้วยดินโคลนครับอยากให้เจ้าที่เนี่ยปิดพื้นที่ชั่วคราวนะครับระหว่างฟื้นฟูเพราะเกรงว่าจะมีหัวขโมย ตลาดสายลมจอยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้รับความเสียหายอย่างหนักทีเดียวครับจากอุทกภัยครั้งล่าสุด โดยน้ำเนี่ยท่วมสูงเกินกว่า 1 เมตรด้วยกันครับก็ทำให้สินค้าภายในร้านทั้งหมดเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิงครับเจ้าของร้านเข้ามาตรวจสอบความเสียหายบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าสินค้าทั้งหมดในร้านเนี่ยพังเสียหาย 100% ดูสิครับโอ้โหนี่โคลนเต็มไม่ใช่ชายหาดนะครับ
ค่ะ
โคลนเข้ามาในพื้นที่ของตลาดครับพ่อค้าแม่ค้าร้องขอให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับเนื่องจากทรัพย์สินยังคงตกค้างอยู่ในร้านรวมถึงเสนอให้ปิดถนนหรือปิดตลาดชั่วคราวครับก็เพื่อป้องกันขโมยเนื่องจากน้ำท่วมสูงถึงอาคารชั้น 2 และ 3 ทำให้การส่งน้ำและอาหารต้องทำผ่านทางหลังคา ในขณะที่ พื้นที่แม่สายน้ำได้แห้งลงเกือบทั้งหมดครับยกเว้นจุดต่ำและริมฝั่งโดยเฉพาะชุมชนสายลมจอยเกาะทรายและเหมืองแดงสภาพความเสียหายที่พบเห็นได้ชัดก็คือรถยนต์รถยานยนต์นะครับเต็มไปด้วยโคลนครับแล้วก็สิ่งของอื่นๆที่ถูกน้ำพัดพาไปส่วนปัญหาน้ำประปาการประปาส่วนภูมิภาคแม่สายกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ครับเนื่องจากดินโคลนได้ท่วมจุดสูบน้ำลึกหลายเมตรก็ทำให้ไม่สามารถผลิตน้ำประปาได้ครับ นอกจากนี้หน่วยงานภาครัฐมูลนิธิและหน่วยกู้ภัยต่างๆก็กำลังเร่งส่งอาหารและเครื่องดื่มไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัยเนื่องจากยังไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีกลุ่มคนประมาณ 5-6 คนนะครับ ตะเวนลักทรัพย์ของชาวบ้านครับที่ถูกน้ำพัด แล้วก็ลอยไปติดตามจุดต่างๆทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เพิ่มกำลังออกตรวจตาเพื่อป้องกันเหตุเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนระดับน้ำโขงในจังหวัดหนองคายนะคะหลังจากทรงตัวได้เริ่มลดลงอย่างช้าๆค่ะโดยล่าสุดเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวัดได้ที่ 13.58 เมตรลดลง 24 เซนติเมตรจากเมื่อวานนี้นะคะแต่ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับตลิ่งถึง 1.38 เมตรขณะเดียวกันบริเวณน้ำโขงที่เชียงคานจังหวัดเลยก็ลดลงเช่นกัน 72 เซนติเมตรค่ะแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำท่วมในหนองคายนั้นยังคงไม่ต่างจากเมื่อวานเนื่องจากน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรถนนวัดและบ้านเรือนประชาชนยังคงสูงโดยเฉพาะถนนประจักษ์ศิลปาคมซึ่งเป็นถนนสายหลักยังคงปิดการสัญจรนะคะเนื่องจากน้ำท่วมสูง 30-50 เซนติเมตรทั้งยังมีถนนซอยอีกหลายสายที่ไม่สามารถสัญจรได้โรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายและอำเภอที่ถูกน้ำท่วมต้องหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวโดยมีครูเดินทางมาโรงเรียนเพื่อมาเก็บสิ่งของสำคัญไว้ในที่ปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้ลูกจ้างในห้างร้านริมถนนประจักษ์ศิลปาคมก็ต้องจอดรถนอกพื้นที่และเดินลุยน้ำไปทำงานส่วนวัดหลายแห่งโดยเฉพาะวัดที่ตั้งริมฝั่งแม่น้ำโขงในอำเภอที่ถูกน้ำท่วมก็มีระดับน้ำสูงนะคะอย่างเช่นวัดโพชัยพระอารามหลวงที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยมีน้ำท่วมทั้งบริเวณวัดและลานจอดรถพระและชาวบ้านมาช่วยกันเสริมกระสอบทรายและติดตั้งเครื่องสูบน้ำป้องกันน้ำท่วมสูงขึ้นค่ะ นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ได้ประชุมเปิดศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าซึ่งเป็นศูนย์ชั่วคราวย้ายมาจากจังหวัดสุโขทัยเพื่อเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคกลางโดยใช้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวพร้อมแต่งตั้งคณะทำงานโดยมีนายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นประธานคณะทำงานส่วนคณะทำงานนะคะประกอบด้วยข้าราชการจากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นหลัก ผู้แทนจากจังหวัดลุ่มแม่น้ำภาคกลาง 9 จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยคณะทำงานชุดนี้จะมีหน้าที่ทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังความเคลื่อนไหวของมวลน้ำที่ไหลลงมาสู่ภาคกลางติดตามสภาพอากาศดินถล่มเพื่อประเมินสถานการณ์แก้ไขปัญหาและแจ้งเตือนประชาชนหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ไปดูที่ภาคใต้ครับภาคใต้เนี่ยเมื่อเย็นวันนี้ครับเกิดเหตุพายุลมแรงครับแล้วเกิดพายุงวงช้างพัดถล่มบ้านเรือนชาวบ้านบริเวณริมชายทะเลพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ซึ่งก็เป็นชุมชนหนาแน่นครับทำให้บ้านเรือนหลังคาต่างๆรวมถึงข้าวของของชาวบ้านเนี่ยหลายหลังครับได้รับความเสียหาย ทางด้านของนายหลินลือประสงค์จิตชาวบ้านหมู่ที่ 7 ตำบลสายไทยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ครับเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.มีฝนตกหนักต่อเนื่องครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงไม่นานก็มีลมงวงช้างหรือพายุหมุนนี่แหละหมุนตัวเข้าถล่มบ้านเรือนชาวบ้านที่ตั้งอยู่บริเวณชายทะเลตั้งแต่บริเวณร้านริมชนไปจนถึงแพปลาธีรศักดิ์ระยะทางเนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดครับ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ30 นาทีพายุงวงช้างก็สงบลงเมื่อชาวบ้านกลับเข้ามาพบว่าบ้านเรือนหลายหลังครับได้รับความเสียหายซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเร็วมากไม่ทันตั้งตัวครับถึงแม้ว่าจะได้ติดตามการรายงานพยากรณ์อากาศและคำแจ้งเตือนของทางจังหวัดแล้วก็ตาม